สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิด ยู เอส เอ นะคะ สำหรับคลิปนี้ เรามาแสดงความยินดีกับน้องโจ้ช่องโจ้กกอกนะคะ ตอนนี้น้องโจ้ได้ผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ นั่นก็คือผ่าน หนึ่งพัน ผู้ติดตาม และผ่าน สี่พัน ชั่วโมงผู้ดูนะคะ ก็คือผ่านทั้งสองกฎแล้วนะคะ ทีนี้น้องโจ้เพียงแต่รอจดหมายจาก YouTube นะคะ เพื่อที่จะนำเลขรหัส เลขพินในจดหมายไปเปิดบัญชีช่องรายได้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าน้องโจ้ก็จะต้องมีบัญชีธนาคารนะคะ ก็คงจะมียูทูบเบอร์ที่ดูแลน้องน้องโจ้อยู่นะคะ เป็นผู้ดูแลให้ เป็นผู้จัดการให้ในส่วนนี้นะคะ ทีนี้น้องโจ้จะได้เงินเท่าไหร่ จะมีรายได้เท่าไหร่ ในเริ่มแรกเนี่ย เขาจะ YouTube จะสะสมเงินไว้ให้ในบัญชีธนาคาร จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อย เหรียญก็ราวๆประมาณสักตีสัก สามพัน นะคะ นั่นคือก็จะเป็นเงินก้อนแรกก็จะเป็นรายได้ก้อนแรกของน้องโจ้นะคะ ยินดีด้วยกับน้องโจ้นะคะ และก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ผู้ที่เปิดช่อง YouTube ให้กับน้องโจ้นะคะ ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ท่านนี้ น้องโจ้ก็คงจะไม่มีวันนี้ และถ้าไม่มีแฟนคลับ ไม่มี เอฟ ซี ที่ไปช่วยติดตาม ที่ไปช่วยดูคลิปน้องโจ้ น้องโจ้ก็คงจะไม่มีวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ที่น่าชื่นชมมากก็คือผู้ที่ดูแลน้องโจ้ที่ป้านิดได้ตามก็คือจะมีลุงจิมมี่นะคะ ลุงจิมมี่ก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่คอยดูแลน้องโจ้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ขาตั้งกล้องอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงจิมมี่ก็ ให้น้องโจ้นะคะ แต่ป้านิดไม่แน่ใจว่าลุงจิมมี่เป็นผู้ที่เปิดช่อง YouTube ให้น้องโจ้ไหม แต่ถึงยังไง เราก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องโจ้ได้ในช่องโจ้กกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ป้านิดก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ